สวัสดีครับ ก็มาเจอกันกับคลิปนี้ครับ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายละที่อาจารย์สั่งให้มาทำ ก็คลิปนี้อาจารย์สั่งให้มาทำเกี่ยวกับ การบอกเป้าหมายในชีวิตให้กับแม่ นั่นก็คือมีเป้าหมายอาชีพ เป้าหมายในชีวิต แล้วก็เป้าหมายครอบครัวที่เราจะบอกกับแม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็พูดกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยที่เป้าหมายในชีวิตของผม หลักๆเลยครับ เป้าหมายในชีวิตก็คือแน่นอนครับ ก็อยากให้พ่อกับแม่มีความสุข ก็ทำเพื่อแม่ครับ ก็เรียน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 ให้ดี เรียนให้เก่ง เรียนให้ทันเพื่อนๆ ทันให้คนอื่นเขา แล้วก็พอจบไปก็ให้มีงานทำ ทำงานดีๆ มีเงินเดือนเยอะๆหน่อย พอที่จะเลี้ยงพ่อกับแม่ได้ เพราะว่าความหวังของพ่อกับแม่อยู่ที่ตัวเราเองละ ก็เริ่มแรกจากเป้าหมายในชีวิตก็ การเลือกสายเรียนครับ สมัยก่อน การเรียนเขาสมัยตอนมัธยมเขาแบ่งเป็นสายวิทย์สายศิลป์ ศิลป์ภาษาอะไร ผมก็เป้าหมายของผมก็เรียกเอ้ยเลือกสายวิทย์ เลือกที่จะเรียนสายวิทย์ เพราะว่าคิดไว้ก่อนละ ถ้าเรียนสายวิทย์ ผมต้องไป ผมจะต้องไปเป็นอะไร ผมไป ผมจะต้องไปเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นผู้ช่วยพยาบาลอะไรได้ เป็นเภสัชอะไรได้ แต่เอาไปเอามาผมเรียนสายวิทย์ เรียนไปเรียนมา ผมไปสอบ ไปสอบหมอ ไปสอบพยาบาล สอบเภสัช มันไม่ติด แล้วก็ไม่ติดทีนี้ก็ไม่รู้จะไปสอบอะไรละ เรียนสายวิทย์มาก็เลยเข้ามาสอบวิชาสาขาวิทยาศาสตร์ของคณะครุศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ เป้าหมายต่อไปก็คือเรียนจบปริญญาตรี จากนั้นก็ทำงานและทำงาน ในระหว่างที่ทำงานผมก็ต้องเรียนไปด้วยครับ เรียนเกี่ยวกับบริหารจัดการศึกษา เพื่อที่จะได้เรียน เรียนระหว่างที่เรียนก็ป.ป.โทก็จะเรียนอยู่สองปี แต่ผมต้องเป็นครูห้าปี ถึงจะได้ไปสอบผอ ถึงจะไปสอบผอได้ว่างั้นนะครับ ก็เป้าหมายชีวิตก็มีอยู่ลางๆประมาณนี้ครับ ส่วนเป้าหมายในอาชีพ ถ้าสมมุติว่าผมจบออกไปได้ไปเป็นครูสอนเด็ก ระหว่างที่เป็นครูสอนเด็กนั้น ถ้าผมเรียนไปไอเรียนบริหารการศึกษาเนี่ย พอเรียนจบแล้วก็ไปสอบได้เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ผมก็จะต้องไปเป็นผู้บริหารศึกษา เป้าหมายในอาชีพที่แท้จริงก็คือเป็นผู้บริหารศึกษานั่นเองครับ ผู้บริหารศึกษานั้นก็ผมชอบครับ มันเป็นงานที่ผมคิดว่าผมรักอะครับ เป็นการบริหารการศึกษา ไม่ใช่ไปไปยุ่งคุกคีกับเด็ก ไม่ต้องเอ่ออะไรมากกับเด็กนักเรียน แล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษานี่ก็เป็นคนแบบง่ายๆครับ แต่ส่วนมากแล้วผู้บริหารศึกษาจะเป็นคนเก่ง แต่ผมยังไม่เก่งครับ ไม่เก่งพอด้วย ไม่เก่งด้วยซ้ำไปอะครับ ก็สิ่งใดที่เราไม่มี เราก็ต้องทำให้ได้อะครับ พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ เอ้ย ไม่ใช่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม มันต้องทำได้ เราต้องเก่งได้ครับ เมื่อเราก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารศึกษาเนี่ย เราก็ต้องออกไปรู้จักผู้คนเยอะแยะมากมาย ต้องรู้จักถึง เอ่อ ประธานบริษัทเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะได้ไปของบประมาณเข้ามาในโรงเรียนมา ปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียน ปรับสถานที่ในโรงเรียน สร้างอาคารเรียน แล้วก็สวัสดิการของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็มีไอดอลเหมือนกันครับ ที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ เป็นผอ.โรงเรียนเก่าผมเอง เป็นผอ.คนเขาก็ท่านก็ยังไม่แก่นะครับ แต่ท่านเป็นคนเก่ง เก่งมากเลยครับ เมื่อก่อนผมอยู่ ผมจำได้ผมเรียนอยู่ชั้นม.มสองครับ ผอ.ท่านนี้ท่านกำลังเข้ามา ผมเจอแล้วผมชอบเลยครับ ท่านเป็นคนที่เคร่งในระเบียบวินัยมาก ชอบครับ ท่าน ท่านเรียนรอดอมาด้วยไง ถึงได้มีระเบียบวินัย ท่านใช้ชีวิตแบบชิลๆ แบบพื้นๆ ไม่ได้ไฮโซ ไม่ได้เลิศหรู แล้วก็รักเด็กนักเรียน บริหารเก่ง แล้วก็สร้างสัมพันธไมตรีเก่งมากครับ ออกไปหาคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย รู้จักท่านผู้ผู้บริหารคนนี้มากครับ ผม ผมก็รักมากครับ ท่านก็วันว่างๆเนี่ยก็พาผมไปเที่ยวไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์มากเลยครับ แล้วก็ท่านนี้เป็นคนที่รู้จักท่านผู้ใหญ่เยอะมาก ผอ.ท่านนี้ ก็พื้นพื้นฐานของท่านนี้ก็ไม่ ผมว่าไม่ได้เลิศหรูอะไรนะครับ ไม่ได้มาจากครอบครัวที่รวยหรือมีฐานะอะไรมากมายหรอกครับ ก็ก็ผมผมก็เคยไปที่บ้านของท่านละ ท่านพาไปไปเที่ยวที่บ้านครับ ดีมากเลยครับ พอไปถึงก็ทำกับข้าวหากับข้าวอะไรมาให้ผมทานกับเพื่อนๆไปหลายไปกันหลายคนครับ ท่านผอ.พาไปเที่ยวไปเที่ยวที่บ้าน ก็ผมผมเห็นอย่างนั้นแล้วก็ผมก็คิดขึ้นได้ว่า เอ๊ะจบมาผมจะเป็นอะไรดี ผมคิดละผอ.ดีกว่า ผมอยากเป็นผอ.ผอ.โรงเรียนเป็นผู้บริหารสถานศึกษา แต่ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมจบชั้นม หก ผมก็เคยไปเรียนเอ่อสาขาบริหารการศึกษา แต่อยู่คณะครุศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่ผมเรียนไปเรียนมาละ มันมีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้าเป็นถ้าจะเป็นผู้ผู้บริหารศึกษาได้อะต้องจบป.ตรีแล้วก็ต้องเป็นครูมาอย่างน้อยห้าปี มันมีเงื่อนไขอย่างนี้ ผมก็เลยคิดไปคิดมาละ ถ้าผมเรียนแค่บริหารจัดการศึกษา แค่สาขาเดียวในปริญญาตรีผมจบไปผมจะเป็นไปเป็นครูอะไรอย่างนี้ เพราะว่าสมัยนี้เขารับคนเข้าทำงานไม่ได้รับสเปะสปะเรื่อยเปื่อยตลอดไป ก็เป้าหมายต่อไปคือเป้าหมายครอบครัวของผม ครอบครัวของผม มีพี่น้องด้วยกันสองคนครับ มีอยู่สองมีด้วยกันสองคน ก็มีผมกับพี่สาวของผม ตอนนี้พี่สาวของผมก็แยกออกไปเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือผมกับพ่อกับแม่อยู่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็พี่สาวของผมแล้วก็สามีของพี่สาวผมอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แล้วก็จะตามมาอีกหนึ่งคน ตอนนี้ก็กำลังจะได้เอ่อสี่เดือนแล้วครับ แต่ส่วนมากแล้วผมไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่นะก็ไปอยู่กับพี่ส่วนมาก ไปอยู่บ้านพี่เอ่อเป้าหมายในครอบครัวหลักๆแล้ว ผมอยากเห็นครอบครัวของผมมีความสุข อยากเห็นครอบครัวของผมยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง ไม่เคร่งไม่เครียด ไม่ด่าว่ากันในครอบครัว อยากให้ครอบครัวอยู่